สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง The Money Coach นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามก็น่าจะได้เรื่องของความรู้แล้วก็สาระทางการเงินไปไม่มากก็น้อย เอ่อ ในตอนนี้นะครับผมกำลังเปิดช่องทางที่เรียกว่าห้องเรียนพิเศษ ซึ่งเป็นระบบของ YouTube Membership นะครับ ผมเปิดขึ้นมาสำหรับคนที่เอาละคุณฟังมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็อยากจะเรียนรู้เรื่องการเงินแบบลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ในห้องเรียนพิเศษเนี่ยนะครับหรือ YouTube Membership เนี่ยผมเปิดไว้โดยที่ผมจะเอาวิดีโอนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนในทุกๆเรื่องที่ผมสอนนะครับ ทั้งหมดเป็นวิดีโอที่จะจัดทำขึ้นใหม่ แล้วก็ทยอยลงให้เป็นประจำทุกเดือน รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่ผมมีรายละเอียดเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะทำเป็นพิเศษขึ้นมาสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเงินแบบลึกซึ้งจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าห้องเรียนพิเศษเนี่ยเปิดขึ้นสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเงินอยากจะจริงจังเรื่องการเงินจริงๆ ก็เหมือนกับว่าคุณได้เรียนกับโค้ชหนุ่มไปด้วยในตัวเลยนะครับ รวมไปถึงครับในบางช่วงก็จะมีเรื่องของ Special Live นะครับ เราจะไลฟ์ให้ฟังเป็นพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในห้องเรียนพิเศษห้องนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี อีบุ๊ก อาจจะมี Keynote ที่ผมบรรยายนะครับ ก็สามารถเอาไปดาวน์โหลด แล้วก็ไปเรียนรู้กันต่อเนื่องได้เลย ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องเรียนพิเศษที่จะจัดทำขึ้นในระบบ YouTube Membership เนี่ยมีค่าบริการนะครับ เดือนหนึ่งก็คือ แปดสิบ บาท นะครับ ค่าบริการตก หนึ่ง เดือนคือ แปดสิบ บาทนะครับ คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษทั้งหมดเท่าที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะสมัครครับ ไม่อยากจะเสียเงินตรงนี้ ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ารายการต่างๆที่ผมทำแล้วก็ไลฟ์ออกมาให้ดูเป็นประจำนั้นเนี่ย ก็ยังมีต่อครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ รายการไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ความรู้เพิ่มนะครับ หรืออยากจะเรียนจริงๆจัง เพราะว่าการนั่งเรียนเป็นคอร์สมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลงลึกในรายละเอียดนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียดนะครับ ผมก็แนะนำครับว่าให้สมัครเป็นสมาชิกนะครับ มีค่าบริการเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็พบกันนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะเรียนรู้เรื่องการเงินจริงๆ ในห้องเรียนพิเศษของ The Money Coach ครับ